ค่ะ สวัสดียามเช้านะคะ วันนี้ก็พามาดูผักนะคะ พามาดูผัก พามาดูพริกนะคะ ดูพริกต้นนี้นะคะ ออกเยอะมาก นี่นะคะ พริกออกเยอะแยะเลย นี่นะคะ ค่ะ Google ก็มาด้วยนะคะ Google Google มาทำไมอ่ะ หืม ค่ะ แล้วเขาก็มาแต่เช้าพร้อมปุ๊กเลยนะคะ พริกก็ออกเยอะเลยนะคะ เห็นก้น Google นี่นะคะ ต้นพริกกับ Google เราก็เดินผ่านไป นี่ก็ออกนะคะ ต้นนี้ก็ออกนะคะ นี่ก็ออก ใครอยู่ในนา ออกมามอบตัวเดี๋ยวนี้ ออกมาด่วน อ๋อ Google นี่เอง ค่ะ ก็พามาทุ่งนานะคะ คือตอนนี้นะคะ ผลผลิตของปุ๊กนะคะ ถั่วฝักยาวนะคะ ปุ๊กไม่ได้ถ่ายให้ดูนะคะ ต้องนานแล้วตอนที่ปุ๊กปลูกนะคะ ตอนนี้ก็มีการออกฝักออกดอกแล้วนะคะ นะคะ Google Google มัน มันเยี่ยวรถถั่วฝักยาวปุ๊กอะนะคะ นี่นะคะ เมื่อกี้ก็ให้ดูพริกไปแล้วนะคะ อันนี้ก็ให้ดูถั่วฝักยาวปุ๊กนะคะ ฝีมือในการปลูกของปุ๊กเองนะคะ บรรยากาศเช้าๆนะคะ เอาน้องแมวใส่ตะกร้าไว้ ป่านี้ไม่รู้ร้องหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวต้องรีบกลับนะคะ ค่ะ นี่นะคะ อ่า นี่ก็ น้ำค้างก็มีการน้ำค้างลงแล้วนะคะ อันนี้ก็ถั่วฝักยาวปุ๊กนะคะ บรรยากาศดีมากค่ะ ค่ะ พามารับบรรยากาศยามเช้าของทุ่งนานะคะ ค่ะ ปุ๊กก็เพิ่งเห็นนะคะ ถั่วฝักยาวปุ๊กออกดอกแล้วนะคะ นี่นะคะ ออกดอกแล้วจ้า จะดูซิว่าฝักจะติดหรือเปล่านะคะ ค่ะ บรรยากาศของท้องทุ่งนานะคะ นี่นะคะ อากาศบริสุทธิ์ยามเช้านะคะ นี่นะคะ ค่ะ อากาศดีมากเลยนะคะ ข้าวก็ออกรวงเยอะมากเลยนะคะ ออกรวงเต็มเลยนะคะ เดี๋ยวก็จะถึงฤดูกาลมาไล่นกอีกแล้วนะจ๊ะปุ๊กนะคะ นี่ข้าวทั้งนั้นเลยนะคะ ข้าวออกรวงค่ะ กำลังสวยงามมากนะคะ บรรยากาศน้ำเต้าปุ๊กก็ออกดอกแล้วนะคะ ค่ะ อุ้ยไม่ใช่น้ำเต้า ถั่วฝักยาว น้ำเต้าเพิ่งจะขึ้นนะคะ พูดผิดค่ะ ขอโทษค่ะ นี่นะคะ น้ำเต้าปุ๊กนะคะ ก็ปลูกแซมๆกันไปนะคะ ค่ะ คลิปนี้นะคะ ปุ๊กก็พามาดูนะคะ บรรยากาศเขียวๆนะคะ บรรยากาศยามเช้ามีหมอกนะคะ มีหมอกสวยๆ แสงตะวันนะคะ ค่ะ เดี๋ยวยังไงแค่นี้ก่อนนะคะ ค่ะ ต้องกลับไปดูน้องแมวเล็กนะคะ อันนี้หมอกนะคะ หมอกยามเช้านะคะ ค่ะ เดี๋ยวพา Google กลับบ้านก่อนนะคะ ต้องไปดูน้องแมวตัวเล็กด้วยค่ะ ไม่รู้ร้องหรือเปล่านะคะ คลิปนี้นะคะ ขอให้มีความสุขค่ะ กับบรรยากาศสวยๆ พระอาทิตย์ยามเช้านะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ